ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 เลขที่ออก 346 322 ครับ เลขล่างออก 63 ครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะบ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับไปเบิ่งสำนักใดมื้อนี้ครับ พี่น้องอดใจรอไว้นิดนึงครับผมครับสำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะท่านใดที่โชคหมานครับผมครับ กับทั้งช่องของบ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้ำน้องครับถือว่าครับพี่น้องบ่าวแหลมครับผมประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะครับการหาตัวเลขแนวทางครับเป้าหมายคืออยากให้พี่น้องเฮานี่ครับผมได้โชคได้หมานเนาะพี่น้องครับผมผู้ใดโชคหมานบ่าวแหลมก็ดีใจนำครับผมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าตัวเลขครับของสำนักที่บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับไปติดตามจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ เลขวิ่งครับพี่น้อง ของปู่07ครับผมวิ่ง1กับ9เนาะพี่น้องเนาะหลุดพี่น้องสำหรับจับคู่ครับกะหลุดไปครับผมครับกะมี ใกล้เคียงบ่พี่น้องครับ3663ครับมีตั้งแต่39ครับพี่น้อง9กับ6ตัวเดียวกันครับผมปีนไปปีนมาครับพี่น้อง22นี่คือสิบ่มีตัวไก่นะครับบ่เป็นหยังครับผมสำหรับงวดนี้ครับอย่าลืมพี่น้องครับเลขปู่นี่ครับบ่าวแหลมสังเกตเบิ่งแล้ว คันงวดนี้บ่เข้างวดหน้ามาเข้าแล้วเด้พี่น้องครับฝากพี่น้อง FC ด้วยครับเด้อเอาไปพิจารณากันเบิ่งอย่าลืมอย่าพลาดครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องสำหรับงวดนี้ครับผม วันจันทร์ ที่ 8 2566 กับเลข ลาวพัฒนา ครับผม ปู่07มาพี่น้อง มาเบิ่งกันว่างวดนี้ครับตัวเลขแนวทางปู่สิไปในทิศทางใดเนาะครับเนาะครับฝากพี่น้องเด้อครับเด้ออย่าพากันพลาดครับผมโอกาส ครับ ครับมาเบิ่งครับตัวเลขแนวทางของปู่ครับปู่ครับผม เพิ่นแยกมาเป็นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมไปเบิ่งเลขบนกันก่อนครับพี่น้อง บนวิ่งรูดครับ เลขบนปู่ให้วิ่งมาที่ 3 ตัวเดียวครับพี่น้อง ไปเบิ่งเลขล่างต่อเลยพี่น้อง ล่างวิ่งรูด ปู่ให้มาที่ 4 ตัวเดียวครับพี่น้อง มันเขียนเที่ยงแท้บัดนี้ บ่าวแหลมแหม ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง เขียนดูบัดนี้บ่งามมันฮู้ไป ครับพี่น้องมาเบิ่งจับคู่เนาะครับเนาะ สำหรับจับคู่ครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของปู่ 07 กับลาวพัฒนาครับผม ไปเบิ่งคู่แรกกันเลยครับพี่น้อง ครับ คู่แรก 28 ครับผม 3 8 4 8 ครับพี่น้อง 29 39 49 20 30 40 ครับผม ครับพี่น้อง ไปเบิ่งเลขล่างกันก่อนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขล่างครับผม 1 3 2 3 3 3 1 4 2 4 3 4 1 5 2 5 3 5 ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของปู่ 07 ครับพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนา ปู่ 07 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผมเลขบนครับ ปู่วิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ให้มาที่ 3 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับจับคู่ตัวเด่นตัวเน้นของปู่ก็จะมี 38 39 30 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 28 29 20 48 49 40 ครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขล่างวิ่งรูดปู่ให้มาที่ 4 ตัวเดียวครับพี่น้อง เด่นๆ เลย 14 ครับผม 24 34 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวรองนะครับเนาะ ก็จะมี 13 23 33 15 25 35 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ 07 กับเลขลาวพัฒนาครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนแคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้อง ครับผม สำหรับตัวเลขของปู่ 07 ครับผม ครับ งวดนี้ครับ ก็อยากให้พี่น้องครับเอาไปเทียบเคียงหรือเปรียบเทียบกันเนาะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางครับผมของพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ว่าตัวเลขของปู่ครับผมมีตัวใดที่พี่น้องครับผมชื่นชอบเป็นพิเศษหรือว่าเข้าตาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ไปเปรียบเทียบใส่เบิ่งนำครับผม สำนักที่ครับผมเพิ่นเข้างวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ให้พี่น้องครับผมใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะ ในการรับชมครับผม การเปรียบเทียบ การเทียบเคียงครับผม ครับ บ่าวแหลมเชื่อว่าพี่น้องครับทุกคนครับผม ครับ บ่ธรรมดาดอกพี่น้องครับ สามารถที่สิครับผมควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้แน่นอนครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมครับผม ก่อนจากกันครับพี่น้อง ครับ ขอฝากกับพี่กับน้องนิดนึงครับผม ครับผม ฝากให้พี่น้องครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะครับเนาะ ครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับพี่น้อง ครับ กดกระดิ่งครับผม เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ที่บ่าวแหลมครับได้ลงให้กับพี่กับน้องได้รับชมกันอยู่ทุกมื้อทุกมื้อครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม ครับ ก่อนจากกันครับผม ขอให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคหมานครับ ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ครับผม กับเลขลาวพัฒนาปู่ 07 ครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม ในการเลือกซื้อเลือกหาครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้ครับ อากาศร้อนครับพี่น้อง คนก็อย่าใจร้อนนำอากาศครับผม ครับ ให้ระมัดระวังครับผม ฮ้อนๆ จังซี่ หาเทื่อมีลมมีพายุเนาะครับเนาะ ครับ ก็ให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมครับผม ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม